สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับกลุ่มสามสหาย
เย้
ค่ะดิฉันนางสาวธิดาภาบุรีนะคะ
ครับผมนายประจักษ์ครับ
ค่ะใบแก้วเอกบุตรค่ะ
วันนี้เราจะมาพบกันในช่วงวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำเปลี่ยนสีค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีไม่มากนะคะ มีแค่น้ำเบตาดีนแล้วก็วิตามินซีค่ะ เราจะทำน้ำเปลี่ยนสีได้โดยเราจะใช้เบตาดีน หรือกรดของมันเรียกว่าไอโอดีนนะคะอ่าแล้วเราจะมาทดลองอะไรนะคะหนึ่งเราจะใช้เบตาดีนเทลงไปในน้ำเปล่าค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าเทเทใส่น้ำเปล่าแล้วมันจะเปลี่ยนสีคล้ายสีส้มหรือสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งมันจะเป็นกรดของเบตาดีนอยู่แล้ว เราจะเทวิตามินซี ทุกคนเห็นว่าเป็นสีเหลืองอย่างนี้ อ่าเราจะเท
ใส่มะนาวค่ะ
อ่าแล้วเราจะเทลงไปนะคะ
ว้า
จะเปลี่ยนเป็นสีขาวโดยอัตโนมัติค่ะ
ว ตบมือหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เกิดขึ้นได้อย่างไรคะเนี่ย ชูให้เพื่อนดูหน่อย
เป็นเพราะเบตาดีนมันเป็นกรดซึ่งสีส้มน้ำตาลจะเป็นสีใสค่ะ เห็นเรื่องแบบนี้มันไม่ต้องตกใจนะคะ วิตามินซีมันเยอะเกินไปขอจบการแสดงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ